สวัสดีครับ วันนี้วันที่อากาศร้อนๆครับ เราก็เลยแวะเข้ามาที่ สุนีซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ อ่าที่ห้างสุนีนะครับก็มีการจัด ซุ้มสรงน้ำพระนะครับ เราก็ลองจะแวะเข้าไปดูนะครับว่า มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ นอกจาก สรงน้ำพระครับ วันนี้ก็พาเด็กๆครับมาสรงน้ำพระไหว้ขอพรกันนะครับนี่ครับ โดยเฉพาะแม่เอ๋นะครับสายสอพรสาธุ ครับเมื่อไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี ตักบาตรร้อยแปดนะครับตักบาตรร้อยแปดนะครับสามารถร่วมตักบาตรได้นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมกิจกรรมอยู่นะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการก่อเจดีย์ทรายนะครับ เทศกาลสงกรานต์แบบนี้ต้องมี ก่อเจดีย์ทรายนะครับที่ห้าง สุนีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ก็มีการ ก่อเจดีย์ทรายนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเรายังจะมีการเสี่ยงเซียมซีนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเสี่ยงเซียมซีกันครับเอาละนะครับเราจะมาเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ เซียมซีใหญ่มากครับ นี่ครับ เสี่ยงเซียมซีเสร็จก็อ่านตามคำทำนายนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีจุดให้สำหรับทุกๆท่านเข้ามาถ่ายรูปนะครับซึ่งทางทางห้างนะครับได้มีการจัดในส่วนของต้นซากุระนะครับ หลังจากพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลแล้วนะครับวันนี้เราก็มาที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับวันนี้เรามาเจอต้นอะไรลูก ต้นซากุระนะครับออกอมชมพูสวยงามมากๆเลยนะครับ